สวัสดีครับ วันนี้สวนทานตะวันของเราก็จะพามาดูการเสียบข้าง ทุเรียนนะครับ เสียบข้างทุเรียนในแปลง อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ มีดนะครับ ยอดพันธุ์ที่เลือกมา โดยยอดพันธุ์ที่เลือกมาต้อง มีลักษณะ เป็นตุ่มเล็กๆแบบนี้นะครับ มองเห็นไหม แล้วก็ยังไม่บานใบนะครับ แล้วเราหลังจากนั้นเรานับ ประมาณสามตุ่มนะครับ สามข้อแล้วก็ตัดใบทิ้ง นะครับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ใบมีดโกนนะครับ ไว้ เหลายอดนะครับ อันนี้ต้องเป็นใบมีดโกนใหม่นะครับ แล้วก็ ผ้าพัน นะครับพลาสติกพัน ต้นนะครับ โอเค ต้นที่เราจะเสียบนะครับ มีอายุประมาณหนึ่งปีนะครับ เราปลูกไว้ในแปลงหนึ่งปีก่อนจะเสียบ เราก็ควรจะ ใส่ปุ๋ยไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ เพื่อให้ เปลือกมันลอกง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ ก็สูงประมาณแปดสิบเซนเก้าสิบเซนประมาณนี้นะครับ ก็ดูให้เหมาะสมกับขนาดต้น นะครับ ทีนี้เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว ผมเลือกตำแหน่งแล้วก็ ทำแผลเลยนะครับ ก็คือ มีดแล้วก็บากอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะได้แผลแบบลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นก็กรีดประมาณ สองเซนติเมตรนะครับ กรีดมานะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ปลายมีด ลอกออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ ใบมีดโกนตัดนิดนึง นะครับตัดนี้ทิ้งเพื่อพันได้สะดวก นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ยอดที่เราเลือกไว้แล้ว นะครับ เราก็ปาดเลย ปาดจนถึงเนื้อเยื่อเจริญสีเขียวนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นสีเขียวข้างใน นะครับ เราปาดแบบนี้ ปั๊บทีนี้เราก็ปาดข้างหลัง นะครับ ที่เป็นปากเป็ดแล้วก็ตัดให้มันเสมอกันนิดนึง นะครับ เราก็จะได้ยอดลักษณะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เสียบเลย วิธีการเสียบก็เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ให้ติดขอบข้างใดข้างหนึ่งอย่าตรงกลางนะครับ ให้เนื้อเยื่อเจริญติดขอบข้างใดข้างหนึ่ง ซ้ายขวา หลังจากนั้นเราก็พันเลยนะครับ เทคนิคการพันนะครับ เทคนิคการพันก็คือ ที่เป็นแผลนะครับ ที่เราเสียบยอดไว้เนี่ยต้องพันแน่นนะครับ พันให้แน่นเลย นะครับ หลังจากพ้นแผล แล้วนะครับ เราก็พันเบา พันให้เบามือ นะครับ เทคนิคมีแค่นี้นะครับ พันแน่นแล้วก็คลาย เมื่อพ้นแผลก็พันเบานะครับ พันเบาเลย พ้นยอดมานิดหนึ่งเราก็พัน เก็บแน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สกอตเทปใส นะครับ ดึงมา แล้วก็ พันทับด้านบนอีกรอบหนึ่ง กันน้ำลงไปในแผลนะครับ แค่นี้นะครับ หลังจากนั้น สิบแปดถึงสิบเก้า วัน เราก็จะมาแกะออกนะครับ ถ้ายอดติดมันก็จะแสดงอาการติดสีเขียวนะครับ โอเค ทำแบบนี้ทำสวนทุเรียนต้นทุนต่ำครับ เพราะว่าต้นตอ ที่เราเอามาปลูก ใช้เมล็ดปลูกในแปลงนะครับ ตกเม็ดละหนึ่งบาทนะครับ ต่อต้นแสดงว่าแล้วยอดเราก็หายอดพันธุ์ที่เราต้องการ นะครับ ต้นพันธุ์ดีๆที่เราต้องการมาเสียบ มันจะทำให้เรา ทุ่นค่าใช้จ่ายในการทำสวนทุเรียนไปได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าตกต้นละบาท นะครับ แล้วทีนี้ไอ้ต้นตอพวกเนี้ยมันก็จะทนโรคและแข็งแรงเพราะมีรากแก้วอยู่ในแปลงตั้งแต่เล็กนะครับ เติบโตดีนะครับ อย่างรวดเร็ว สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ